ฉลองครบรอบ 12 ปีก้าวสู่ความสำเร็จและสร้างมาตรฐานความงามรอบดวงตากับหมอรวงข้าว Lovely Eye and Skin Clinic โดยบริษัท บีคัมเวลท์ จำกัดคลินิกเฉพาะทางด้านการรักษาดูแลความงามรอบดวงตาด้วยเทคนิคหมอรวงข้าว จัดงานฉลองครบรอบ 12 ปีก้าวสู่ความสำเร็จและสร้างมาตรฐานความงามรอบดวงตากับหมอรวงข้าวอย่างยิ่งใหญ่เพื่อส่งต่อคำขอบคุณไปสู่ลูกค้าทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายความงามรอบดวงตาที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของคุณหมอรวงข้าว พร้อมเนรมิตพื้นที่ลานแฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของการสร้างมาตรฐานความงามรอบดวงตาโดยมีหมอรวงข้าวแพทย์หญิงณัฐฐามณี สิริภคพันธ์ผู้ออกแบบพัฒนาการทำตาเทคนิคหมอรวงข้าวคุณกฤษดาพัฒน์การุณผู้บริหารระดับสูงบริษัทบีคัมเวลท์ จำกัดพร้อมด้วยทีมแพทย์ Lovely Specialist และเหล่าดารานักแสดงเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองไทย อาทิว่านธนกฤษพานิชวิทย์ นิววงศกรประมัตถากร โบแวนด้าสหวงศ์บูมสุภาพรวงถ้วยทอง มิกอรัชยานพการุณ รองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ 2014 และป๊อปวราวุธเลาหะพงษ์ชนะ รวมสร้างสีสันในงาน โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ก็ที่มาที่ไปของงาน 12 ปีนะคะ ก็คือหมอรวงข้าวเนี่ยค่ะ เริ่มต้นเทคนิคการทำตาศัลยกรรมทำตา2ชั้น แล้วก็แก้ไขปัญหารอบดวงตาเนี่ยมายาวนานกว่า 12 ปีแล้ว ก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้ทุกๆคนนะคะว่าด้วยประสบการณ์แล้วก็ การผ่าตัดมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็จำนวนเคสมากนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามารับการรักษาเป็นจำนวนมากค่ะ ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าปัญหารอบดวงตานะคะสามารถเข้ามารับการปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาได้นะคะ ใช่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำไป 5-7 ปีแล้วค่ะ ก็ทุกคนก็มีความประทับใจค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นการเปิดตัว พาวแพนนะครับซึ่งเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืชนะครับซึ่ง หลักๆก็คือจะมีส่วนผสมที่มาจากข้าวนะครับเมล็ด แฝกเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันนะครับแล้วก็ให้โปรตีนสูงถึง34กรัมนะครับแล้วก็ มีไฟเบอร์สูงถึง 5,000 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ ไม่มีน้ำตาลนะครับ แลคโตสฟรีนะครับแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่ รักสุขภาพนะครับต้องการควบคุมน้ำหนักต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ผู้ที่ต้องการโปรตีนแล้วก็ต้องการความสะดวกสบายเพราะว่าเป็นแบบซองนะครับพกพาง่ายเพียงแค่เราฉีกซอง เทผสมน้ำจะชงหรือจะเขย่าก็สามารถดื่มได้ทันทีนะครับแล้วก็จะได้โปรตีนแล้วก็สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายครับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับผมที่ครบรอบ 12 ปีครับแล้วก็ขอบคุณที่ชวนผมมาพูดคุยกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบการออกกำลังกายชอบการดูแลสุขภาพแล้วผมก็จะให้ความสำคัญกับอาหารที่ทานเข้าไปในร่างกายมากมากเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็สำหรับเรื่องของการทำตานะคะแก้ไขปัญหาทุกอย่างรอบดวงตาด้วยเทคนิคหมอรวงข้าวก็ลองเข้าไป search Google ดูก็ได้นะคะว่าคุณหมอรวงข้าวหรือว่า Lovely Eye and Skin Clinic นะคะ สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาทางช่องทางออนไลน์ได้หรือว่านัดเจ้าหน้าที่เพื่อเข้ามาปรึกษากับหมอหรือว่าทีมแพทย์ที่คลินิกได้เลยค่ะอยู่ที่พาร์คเลนเอกมัยค่ะ